สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูตะวันกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการเขียนย่อความ ว่าแต่การเขียนย่อความคืออะไรนะถ้านักเรียนอยากรู้แล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ย่อความหมายถึง งานเขียนที่เก็บใจความหรือสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านหรือฟัง และนำมาเรียบเรียงใหม่ให้กระชับ รัดกุม ด้วยสำนวนภาษาของผู้ย่อ โดยยังคงสาระสำคัญของเรื่องเดิม ทำให้ผู้อ่านย่อความเข้าใจเรื่องราวได้ถูกต้อง ครบถ้วนและรวดเร็ว องค์ประกอบการเขียนย่อความประกอบด้วย 1. ส่วนนำใช้เขียนนำเป็นย่อหน้าแรก มีจุดมุ่งหมายให้ทราบรายละเอียดสำคัญสำคัญได้แก่ ลักษณะของเรื่องที่นำมาย่อ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้แต่ง และแหล่งข้อมูล 2. ส่วนเนื้อหาที่จะย่อ แตกต่างกันไปตามลักษณะและชนิดของสาร เป็นเนื้อความที่เรียบเรียงแล้ว เขียนติดต่อกันเป็นย่อหน้าเดียว เรามาดูหลักการย่อความกันนะคะ 1. อ่านเรื่องให้เข้าใจจับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไร กับใครที่ไหน เมื่อไหร่ ผลที่เกิดเป็นอย่างไร 2. หากพบประโยคที่เป็นใจความสำคัญให้ขีดเส้นใต้ไว้ 3. เขียนส่วนนำตรงตามรูปแบบ 4. ใช้สำนวนภาษาของตนเอง ยกเว้นคำราชาศัพท์ 5. เปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่ 1 สรรพนามบุรุษที่ 2 ให้เป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 6. ไม่ควรใช้อักษรย่อ ยกเว้นคำที่รู้กันโดยทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น พ.ศ. หรือพุทธศักราชนั่นเองค่ะ 7. การย่อคำประพันธ์ที่เป็นร้อยกรองให้ถอดคำประพันธ์ก่อนจึงย่อ และ 8. การย่อเรื่องที่มีลักษณะเป็นข้อๆ ต้องเรียบเรียงให้เป็นข้อความเดียวกัน อยู่ในหน้าเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างรูปแบบการเขียนย่อความกันดีกว่าค่ะ ย่อความร้อยแก้วทั่วไป เช่น นิทาน หนังสือทั่วไป นิยาย พงศาวดาร บทความ วิธีการเขียนย่อความนะคะ เราจะเขียน ย่อความ เรื่อง ของ จาก หน้า และความว่า ยกตัวอย่างนะคะ ย่อบทความ เรื่อง สีมงคล ของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัย ดิศกุล จากหนังสือประเพณีไทย หน้า 79 ถึง 89 ความว่า ตัวอย่างย่อความนิทานเรื่องอีกากับสุนัขจิ้งจอก เย็นวันหนึ่งขณะที่สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งนั่งเล่นอยู่ริมทุ่งนา พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นอีกาคาบก้อนเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมา มันเห็นอีกาบินไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆนั่นเอง มันมองดูก้อนเนื้อที่อีกาคาบอยู่ในปากด้วยความอยากกินจนน้ำลายไหล น่ากินเหลือเกิน สุนัขจิ้งจอกรำพึงกับตัวเอง ทำอย่างไรดี มันถามตัวเองพร้อมกับใช้ความคิด เมื่อคิดออกมันก็เดินไปใกล้ๆอีกาแล้วพูดว่า สวัสดีจ้ะท่านนกกาผู้มีเสียงอันไพเราะเสนาะหู ฉันออกจะเป็นสุนัขจิ้งจอกผู้โง่เขลาสักหน่อย ที่ไม่เคยได้ยินเสียงอันไพเราะของท่านมาก่อนเลย ได้ยินแต่คำเล่าลือเท่านั้น หากท่านจะกรุณาร้องให้ฉันฟังสักนิด ฉันจะไม่ลืมบุญคุณท่านเลย สุนัขจิ้งจอกพูดเสียงยาวยืด ฝ่ายอีกาได้ฟังคำเยินยอของสุนัขจิ้งจอกดังนั้น ถึงกับลืมตัวอาปากขึ้นเพื่อจะร้องเพลงทันที เนื้อก้อนนั้นก็หลุดจากปากร่วงลงสู่พื้นดิน สุนัขจิ้งจอกเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งไปตะครุบคาบเอาก้อนเนื้อนั้นวิ่งหนีไป อีกาตัวนั้นจึงได้แต่มองตามสุนัขจิ้งจอกไปด้วยความรู้สึกเสียดายก้อนเนื้อเป็นยิ่งนัก เรามาดูตัวอย่างการเขียนย่อความนิทานเรื่องอีกากับสุนัขจิ้งจอกกันดีกว่าค่ะ ย่อนิทาน เรื่องอีกากับสุนัขจิ้งจอก ของประชุมสิริธรรมวัฒน์จากหนังสือนิทานอีสป2หน้า9ถึง10ความว่า สุนัขจิ้งจอกเห็นอีกาคาบก้อนเนื้อชิ้นใหญ่บินไปเกาะกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง มันอยากกินชิ้นเนื้อนั้นจึงวางแผนแย่งชิ้นเนื้อจากอีกา มันแกล้งเยินยอว่าอีการ้องเพลงได้ไพเราะ แล้วขอให้อีการ้องเพลงให้มันฟัง พออีกาอ้าปากร้องเพลง ชิ้นเนื้อก็ร่วงลงมา สุนัขจิ้งจอกก็ตะครุบชิ้นเนื้อแล้ววิ่งหนีไป เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การเขียนย่อความไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันต้องขอขอบคุณใบงานภาษาไทยของครูนุ่น ในสัปดาห์หน้าคุณครูตะวันจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไร ให้นักเรียนติดตามในเพจคุณครูตะวันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูตะวันต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย